ครับสวัสดีครับพบกับผมหนึ่ง FARMBOY นะครับวันนี้เรามาพวานะครับ ก็ลูกค้าท่านนี้นะครับก็คือ พี่สมศักดิ์กับพี่มดนะครับเขาซื้อโดรนมานะครับแต่ว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ได้ลองบินเลยเนาะแล้วก็ติดต่อมาหาเราบอกว่าสนใจอยาก ใช้ตัวเสา Rtk นะครับ เพราะว่า คือด้วยความที่แปลงของเขาเนี่ยต้นค่อนข้างเล็กอยู่แล้วเวลาบินเนี่ยถ้าเกิดจะบินโดยที่ไม่ใช้เสาก็อาจจะ ยังไม่ได้ประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้เราก็ เลยลงมาที่แปลงของเขาเนาะ มาส่งเสา Rtk พร้อมกับทำแปลง บางส่วนละมาให้พี่เขาลองใช้งานดู นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูบรรยากาศว่าเวลาที่เราสอนลูกค้าในการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ
เวลาโหลดไฟล์ทุกครั้ง ถ้าผมส่งไฟล์มาให้ ให้เข้าตรงรูปไฟล์เลยครับ รูปข้างบน มันจะเป็นรูปเหมือนแฟ้มเอกสาร กดคลิกไปหนึ่งที่ แล้วกดตรงที่คำว่า cloud นี่คือไฟล์ที่ผมส่งมาแล้ว ก็คือไฟล์ Rtk เราจะเลือก กดเลือก สองแปลงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว สองไฟล์นี้มันไปอยู่ไหน มันก็จะมาอยู่ในเครื่องนี้ครับ นี่ อันนี้
คือตอนที่ผมส่งไฟล์มาให้อ่ะมันจะไปเก็บไว้ในคลาวด์
อ่า
หน้าที่ของพี่มดกับพี่สมศักดิ์ก็คือ ไปเอาลงมาลงในรีโมทเรานะครับ